สวัสดีครับ อันนี้จะเป็นวิธีใช้เครื่องกวนผสม 50 ลิตรนะครับ หรือเครื่องทำยาหม่องสบู่ เริ่มแรกให้เติมน้ำในช่องนี้นะครับ น้ำในช่องนี้จะเป็นชั้นนอกที่เป็นแจ็คเก็ตนะครับ ถ้าต้องการถ่ายเทออก ข้างล่างจะมีก๊อกทองเหลืองตัวหนึ่ง ตัวนี้จะเป็นตัวถ่ายเทนะครับ แล้วก็ข้างหน้าเครื่องที่เป็นก๊อกตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นตัวถ่ายเทของที่ผลิตข้างในนะครับ ก็คือเริ่มแรกเราเติมน้ำ แล้วก็ดูระดับน้ำตรงนี้ โดยประมาณเกือบเต็มนะครับ แล้วก็วิธีใช้จะมีปุ่ม 3 อันก็คือ ความร้อนเข้าถัง กวนผสม กับวาล์วความร้อน ตัววาล์วความร้อนจะเป็นให้ความร้อนตรงวาล์วตรงนี้ เพื่อที่ว่าเราผลิตพวกยาหม่องสบู่ของที่ตันอยู่ตรงนี้มันจะละลายนะ กวนผสม ตัวนี้จะเป็นกวนผสม มันจะมีสวิตช์2ตัว ตัวนี้เปิดไว้ตลอดก็ได้ หรือจะปิดทั้ง2ตัวพร้อมกันก็ได้เนาะ แล้วก็ปรับความเร็ว แล้วก็ความร้อนเข้าถัง ความร้อนเข้าถังก็คือให้ความร้อนข้างในนะครับ แล้วก็ตั้งอุณหภูมิตรงนี้ ข้างบนจะเป็นอุณหภูมิปัจจุบันข้างใน ข้างล่างจะเป็นอุณหภูมิต้องการ แต่อันนี้ได้เปิดระยะหนึ่งแล้วมันจะขึ้นอยู่ประมาณ 40 องศา แต่โดยทั่วไปมันก็จะอยู่ 20 กว่า อุณหภูมิข้างนอก ถ้าสมมติเราต้องการ 70 เราก็ตั้ง 70 ให้กดเซตก่อนนะครับ กดเซตเลื่อนหลักหน่วยเป็น 10 อันนี้จะเป็นปรับขึ้นปรับลง พอเสร็จแล้วก็กดเซตอีกทีมันจะล็อก แล้วอุณหภูมิมันจะขึ้นเรื่อยๆ จนถึง 70 หรือบวกลบ 5 องศา เครื่องมันก็จะอุ่นไว้แบบนี้ตลอด ข้างๆจะมีสวิตช์ตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นเร่งความร้อน ถ้าต้องการเร่งความร้อนเราก็เปิดตัวนี้ แต่มันจะกินไฟเยอะขึ้น แต่อุณหภูมิมันใกล้ถึงแล้วเราค่อยปิดก็ได้